โอ้โห วันนี้พี่วัวมาเจอช้างตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าไม้ โอ้โห มีช้างตัวใหญ่กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 มีพ่อช้างแม่ช้างและลูกช้างอีก3ตัวนะ นี่ พี่วัวอยากเดินเล่นไปหาพี่ช้าง เราพาพี่วัวเดินไปหาพี่ช้างกันดีกว่า นี่ เราต้องเดินผ่านสวนดอกไม้ แต่พี่วัวห้ามเดินเบี้ยวนะ ไม่งั้นพี่วัวจะร่วง โอ้โห การเดินทางไปหาครอบครัวช้างมันไกลมากเลยนะ อยู่ตรงนู้นเลย เดินมาเลย เดินมา นี่ มาเลยเพื่อนๆตามมา นี่ไงช้างตัวใหญ่ไหม มีงาเล็กๆด้วยนะ นี่ช้างมันร้องยังไงนะ แป้นแป้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเดินที่หญ้ากันเลย วันนี้พี่วัวเดินเล่นชิลเลยนะ เดินที่ยากแต่ยากนิดนึงนี่สวยไหมล่ะเหมือนพี่วัวจะหมดแรงเลยนะ งั้นเราขอตัวพาพี่วัวกลับบ้านก่อนนะ ไปกินข้าว บ๊ายบายโอ้ย งาสวยจังเลย